ครับไร่หนึ่งทำเงินได้เป็นแสน1ไร่100,000ต่อปีสามารถได้เลย ขอแต่ให้ฮู้วิธี สวัสดีครับ ผมนายดำรงศักดิ์ หงษ์ธนีครับ ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ยโสธรครับเอาหนึ่งถ้าเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์อยู่แล้วนะครับสนใจอยากปลูกหญ้าเราคิดว่าจะปลูกหญ้ายังดีนะครับให้พิจารณาในพื้นที่ตัวเองก่อน ถ้าเป็นที่ดอนนะครับที่ดอนหญ้าที่เหมาะกับที่ดอนก็จะมีหลายชนิดนะครับทั้งหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งระบบน้ำ ต้องดี หมายถึงว่ามีการให้น้ำให้ปุ๋ยได้ดีอย่างเต็มที่ อันนี้ผลตอบแทนที่สูงมาก เป็นหญ้าที่ให้ผลผลิตต่อไร่สูงที่สุด แต่ว่าการจัดการต้องดีแล้วก็พื้นที่ดอนน้ำบ่ท่วมขัง นะครับสำหรับเกษตรกรผู้ที่มีพื้นที่เป็นที่ราบลุ่มนะครับอาจจะเป็นที่นาแล้วก็มีพื้นที่มากๆจักหน่อยนี่นะครับแนะนำให้ปลูกแพงโกลานะครับเพราะหญ้าแพงโกลานี่จะเป็นหญ้าที่ทนต่อน้ำท่วม นะครับปลูกครั้งเดียวในอยู่ได้10 ปี การจัดการง่าย ง่ายในที่นี้คือว่าใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับใช้ประโยชน์ในรูปหญ้าสดมีหลายตัด ในรูปหญ้าแห้งสามารถเป็นหญ้าหมักได้ ส่วนแพงโกลาก็สิเป็นหญ้าที่เฮ็ดหญ้าแห้งได้นะครับกินสดได้ปลูกใส่ท่อนพันธุ์พื้นที่ราบลุ่มได้ที่ดอนได้เหมาะสำหรับคนที่มีความขยันเล็กน้อยนะครับทั้งสองพันธุ์ทั้งเนเปียทั้งแพงโกลาต้องมีความขยันพันธุ์ที่3คือหญ้าลูซี่อันนี้ชอบที่ดอนนะชอบที่ดอนที่ลุ่มบ่ได้นะครับที่ราบลุ่มบ่ได้สีเหลืองก็จะตายง่ายนะครับอันนี้ปลูกโดยการใช้เมล็ดการใช้ประโยชน์ก็ใช้ประโยชน์ได้ทั้งตัดสดให้กิน เฮ็ดหญ้าแห้งก็ได้ นะครับลูซี่เฮ็ดหญ้าแห้งได้นะครับมีหลายปล่อยไถเล่มได้ปลูกโดยการใช้เมล็ดนะครับ1ไร่ก็ใช้เมล็ดประมาณ2 กิโลนะครับไถพรวน ไถดะไถพรวนแล้วก็หว่านแล้วขาดกลบนะครับปลูกต้นฤดูฝน ก็มีอายุ 3-5 ปีนะครับหญ้าพันธุ์ต่อมาที่สิแนะนำก็คือหญ้ากินนี่กินนี่พื้นที่นี่ต้องเป็นที่ดอนนะที่ลุ่มก็บ่เหมาะนะหมายถึงว่าน้ำขังน้ำหยังก็บ่ทนต่อน้ำขังเหมาะในการตัดสดให้กินกินสดหญ้ากินนี่นะครับทั้งกินนี่มอมซาและกินนี่สีม่วงเป็นอย่างนี้กินนี่สีม่วงเป็นอย่างนี้กินนี่มอมซา หลายคนก็พูดไปถึงว่าหญ้ากินนี่สีม่วงมันผิดแม่ลูกอ่อนจริงๆแล้วหญ้าในตระกูล ที่กรมปศุสัตว์ส่งเสริมว่าเป็นหญ้าเนเปียหญ้าลูซี่หญ้ากินนี่หญ้าแพงโกลากินนี่สีม่วงกินนี่มอมบาซาบ่ได้ผิดแม่ลูกอ่อนนะพี่น้องเด้อบ่ผิดนะครับกินนี่สีม่วงข้อดีของมันก็คือมีลำต้นอวบอ่อนนะครับตัดสดให้กินนะครับแต่ก็ดีสัตว์ชอบกินนะครับข้อเสียก็คือมันสิบ่ทนต่อโรคใบไหม้นะครับถ้าปลูกไปต่อเนื่องหลายๆปีทั้งกลุ่มบ้านกว้างที่ มาเป็นพื้นที่หน้าหญ้าที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดยโสนะก็คือเมื่อก่อนนี่ปลูกกินนี่สีม่วง นะครับแต่ประสบปัญหาโรคเป็นโรคใบไหม้ ทางศูนย์ก็เลยได้เอาพันธุ์กินนี่มอมบาซามาเปลี่ยนให้ซึ่งก็ปลูกกินนี่มอมบาซาตั้งแต่ตอนนั้นมาเท่าทุกมื้อนี้นะครับก็เป็นพื้นที่ประมาณกับ200ไร่ นะครับพืชตระกูลกินนี่ปลูกโดยการใช้เมล็ดมาเพาะเมล็ดแล้วก็กาประมาณสัก30มื้อนี่ก็ย้ายไปดำย้ายไปปลูกเป็นแถวเป็นแนวนะครับระหว่างแถวกับประมาณสัก50เซนระหว่างต้นกับ50เซนนะครับ50คูณ50เป็นแถวนะครับอายุการเก็บเกี่ยวก็หลังจากปลูกประมาณ45มื้อก็ตัดครั้งแรกได้แล้วก็ให้น้ำให้ปุ๋ยก็สามารถตัดได้ทุก25มื้อนะครับพืชกินนี่สีม่วงนี่เป็นพืชที่ให้น้ำเราตอบสนองต่อการให้ปุ๋ยโดยเฉพาะปุ๋ย ไนโตรเจนนะครับเพื่อปุ๋ยขี้ไก่จากฟาร์มหรือว่าปุ๋ยยูเรียให้เป็นครั้งคราวนี่นะครับอันนี้คือกินนี่สีม่วงหญ้าอีก2ตัวก็คือหญ้าอาตาตัมครับพิแคททุลัมซึ่งทางบ้านเฮาบ่ค่อยมีนะครับแต่ว่าเป็นหญ้าที่ทนต่อน้ำท่วม เหมาะสำหรับพื้นที่ลุ่มพิแคททุลัมอยู่ศูนย์วิจัยอาหารสัตว์ยโสธรนี่ก็มีหลายนะครับเหมาะสำหรับ คนที่บ่ค่อยมีเวลาหมายถึงว่าปล่อยไถเล็มได้คือเป็นหญ้าที่เหมาะสำหรับคนขี้เกียจถ้าบอกง่ายๆนะครับเหมาะปลูกโดยการใส่เมล็ดปล่อยไถเล็มได้ตัดสดได้นะครับเฮ็ดหญ้าแห้งได้นะครับอันนี้คือการใส่ประโยชน์ของหญ้าแต่ละพันธุ์ครับสำหรับการปลูกแต่ละชนิดการปลูกอย่างเนเปียปากช่องหนึ่งปลูกโดยการใส่ข้อใส่ท่อนพันธุ์นะครับตัดท่อนหนึ่งข้อหนึ่งให้มี2ตาอายุที่เป็นท่อนพันธุ์ได้ก็ต้องอายุตั้งแต่90มื้อขึ้นไปหมายถึงว่าปลูกอายุหญ้า90วันไปความสูงประมาณกับเม็ดกว่ากับ2เม็ดนะครับตัดเป็นท่อนพันธุ์ไร่หนึ่งก็ใส่ท่อนพันธุ์ประมาณ200กิโลถึง250กิโลกรัมต่อไร่ปลูกโดยการปลูกเหมือนปลูกอ้อยหรือปลูกมันสำปะหลังแต่ว่าการเหน็บเขาเสียบเฉียง45องศาขอหนึ่งลงดินขอหนึ่งแตะดินระยะการปลูกระยะความห่างระหว่างแถวระหว่างต้น ขึ้นอยู่กับการจัดการน้ำการให้น้ำแบบร่องกับความกว้างของระหว่างแถวก็ประมาณเมตรถึงเมตร20เพื่อความสะดวกในการใส่เครื่องจักรเครื่องมือเพราะว่าการปลูกหญ้าเนเปียเนี่ยปลูกเป็นแปลงใหญ่ๆ10-20ไร่นี่นะครับใส่เครื่องจักรในการปลูกใส่เครื่องจักรในการตัดเพราะหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งเนี่ยให้ผลผลิตสูงแล้วก็เหมาะสำหรับการปลูกเห็ดหญ้าหมักใส่เครื่องช็อปแล้วก็เอาบรรจุถุงหรือเขาเป็นบรรจุในบังเกอร์ในบ่อหมักสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้หลายรอบต่อปีนะครับ5 ถึง 8 รอบหญ้าเนเปียแนะนำให้ปลูกในพื้นที่ดอนแล้วก็มีการจัดการน้ำที่ดีดินระบายน้ำดีเพราะว่า เนเปียถ้าน้ำกับปุ๋ยบ่ดีอัตราการเจริญเติบโตหน่อยผลผลิตก็บ่ได้สูงจากหญ้าทั่วๆไปมากนะแต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่โรงงานอุตสาหกรรมโรงงานแป้งมันมีน้ำเสียโรงงานโรงฆ่าสัตว์ฟาร์มหมูน้ำเสียจากโรงงานพวกนี้เขาไป ใส่ในแปลงหญ้าเนเปียเนี่ยอันนี้ถือว่าตอบสนองอย่างยิ่งนะครับหมายถึงว่าเหมาะกับพื้นที่รอบโรงงานคือหญ้าเนเปียนะครับให้ผลผลิตสูงถึง60 ตันต่อไร่ต่อปีถือว่าสูงมากนะครับส่วนคุณค่าทางอาหารนะครับหมายถึงว่าเปอร์เซ็นต์โปรตีนขึ้นอยู่กับอายุของการตัดถ้าอายุหน่อยโปรตีนสูงขนาดใดพืชตระกูลหญ้า มีโปรตีนอยู่ที่ประมาณ8ถึง12แต่ถ้าหญ้าเนเปียเนี่ยผมอายุยังน้อยๆสักน้อยเนี่ยอายุน้อยเนี่ยโปรตีนอาจจะถึง 14% ก็ถือว่าสูงกว่าหญ้าตัวอื่นนิดหนึ่งการปลูกก็ตามที่บอกว่าต้องปลูกเป็นแถวนะครับระยะระหว่างแถวนี่เมตรหนึ่งถึงเมตรยี่ระหว่างต้น60ถึง80หลังจากตัดทุกรอบก็มีการให้น้ำให้ปุ๋ยเป็นประจำมาถึงการปลูกหญ้าลูซี่ต้องมีการไถเตรียมดินนะครับให้ละเอียดใส่เมล็ดพันธุ์2กิโลต่อไร่หว่านแล้วก็ขาดกลบหลังจากปลูกไปแล้วประมาณจาก60มื้อตัดรอบแรกหญ้าลูซี่นี่ทนถ้าปลูกไป60มื้อขึ้นไปหรือว่า90มื้อได้ตัดปรับไปแล้วนะครับที่ทนต่อการเหยียบย่ำคือสามารถปล่อยเป็นแปลงได้หมายถึงว่าแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกปลูก ให้สัตว์ลงไปแทนเล่มได้อันนี้คือสำหรับคนที่มีพื้นที่หลายๆนะครับการใช้ประโยชน์ของการปลูกของหญ้ากินนี่นะครับหญ้ากินนี่ก็ปลูกโดยการเพาะกล้าหลายคนเคยซื้อเมล็ดพันธุ์จากศูนย์ไปหรือว่าจากร้านค้าทั่วๆไปไปปลูกหญ้ากินนี่ส่วนมากสิบ่ประสบผลสำเร็จเนื่องจากว่าบ่เข้าใจในวิธีการปลูกหญ้ากินนี่ทั้งสีม่วงทั้งกินนี่มอมาซาการปลูกนี่ เมล็ดพันธุ์เนี่ยนะครับ ต้องไปเฮ็ดแปลงเพาะซะก่อนแปลงน้อยๆครับบ่แม่นไปหว่านซื้อแล้วไปหว่านมีพื้นที่5 ไร่ซื้อหญ้ากินนี่10 กิโลไปหว่านเลยคาดกบอันนั้นบ่ได้ผลอันนี้คือวิธีการปลูกหญ้ากินนี่ก็คือต้องไปเพาะกล้าอายุ 30-35 มื้อนี่นะครับแปลงเพาะกล้าเพชรแบบใดนะครับอาจจะกว้างจัก20กว้างจัก10 เมตรยาว20แล้วก็หว่านแล้วก็ใส่คาดย่อยดินให้ละเอียดนะครับใส่คาดเล็กๆเกลี่ยกบนะครับแล้วก็รดน้ำเช้าเย็น หลังจากที่มันงอกแล้วเนี่ยนะครับ อายุ30มื้อถึง35มื้อจังถอนเป็นมัดๆเราไปปลูกระยะระหว่างแถวระหว่างต้นก็จังที่ผมนำเรียนตั้งแต่ตอนแรกว่า ปลูกวางแถวประมาณ60เซน ระยะระหว่างต้น50เซน หลังจากปลูกไปประมาณจาก45มื้อก็เริ่มเกี่ยวหญ้ากินนี่ทั้งสีม่วงทั้งมะมอซาการใช้ประโยชน์ก็คือใส่การเกี่ยวบ่เหมาะในการสิใส่เครื่องมือตัด บ่ว่าจะเป็นสะพายไหลหรือว่าจะเป็นเครื่อง double chop ใหญ่ๆเนี่ยนะครับเพราะว่าเสียไทยมันอายุมัน บ่ยืดมันตายนะครับใส่เครื่องใส่มือเกี่ยวนะครับอันนี้คือกินนี่การใส่ประโยชน์กับเหมาะสำหรับการให้กินสดทั้งที่ว่านะครับโดยเฉพาะกลุ่มบ้านกว้างเนี่ยนะครับปลูกหญ้ากินนี่มอมบาซาขายนี่เฮ็ดเป็นมัดมัดละ 1.5 บ่เกิน2กิโลต่อมัดจำหน่ายมัดละ10 บาทอันนี้เป็นรายได้ดีมากนะครับรายหนึ่งทำเงินได้เป็นแสน1ไร่100,000ต่อปีสามารถได้เลยนะครับอันนี้คือหญ้ากินนี่มอมบาซาส่วนหญ้าแพงโกลาเป็นพืชที่ทางศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์นี่ ถือว่าแนะนำเลยล่ะนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงวัวเป็นฟาร์มมีพื้นที่ที่เป็นที่นาปลูกหญ้าแพงโกลาโดยการปลูกแพงโกลาปลูกได้3วิธีมีวิธีการปลูกอยู่3อย่างวิธีที่ทางภาคกลางนิยมหรือว่าทางในประเทศไทยก็คือการปลูกแบบน้ำตมคำว่าน้ำตมนี่คือไถแล้วก็ตีเทือกนะครับตีเทือกในน้ำนะครับปรับพื้นที่ให้เรียบใส่ท่อนพันธุ์นะครับใส่ท่อนพันธุ์โดยการใส่สะพายไรนี่ไปตัดมานะครับไรหนึ่งใส่ท่อนพันธุ์ประมาณ300 กิโลกรัมหว่านในขณะที่มีน้ำที่เป็นน้ำตมนะครับประมาณจัก5 มื้อถ้าน้ำบ่แห้งก็ปล่อยน้ำออกหลังจากนั้นมันก็จะงอกแตกออกตามขอตามป่องมาคือการปลูกแบบน้ำตม ปลูกแพงโกลาแบบที่2คือปลูกในที่บ่มีน้ำหลายคือปลูกแบบที่ดอนดินมีความชื้นอุณหภูมิมีความเหมาะสมหมายถึงว่าเข้าสู่ฤดูฝนฝนตกครั้งแรกของปีต่อปีเนี่ยครับประมาณสัก20 มิลลิเมตรนี่ดินมีความชื้นไถปรับดีๆแล้วนี่ครับเอาท่อนพันธุ์ไปหว่านเรียบร้อยผ่านไปอีกสัก50 มื้อเฮาก็ตัดปรับคือการปลูกแบบที่ดอนแบบที่2การปลูกแบบที่3คือการปลูกแบบปักดำซึ่งเป็นวิธีที่ทางศูนย์แนะนำโดยเฉพาะทางจังหวัดยโสธรหรือทางภาคอีสานเนี่ยบ่มีระบบน้ำที่ดีนี่นะครับปลูกแบบปักดำการปักดำก็คือไปถอนกล้าถอนต้นแพงโกลามานะครับพร้อมกับมีรากติดมานำแล้วก็มามัดเป็นมัดคือมัดกล้า ไร่หนึ่งที่ใส่ประมาณจาก20 มัดหรือบ่เกิน40 กิโลซึ่งท่อนพันธุ์ที่ใส่น้อยลงจากการเอาไปหว่านแบบแรกใส่300ถึง350อันนี้ใส่ประมาณ40 กิโลต่อไร่ นะครับในการดำระยะการดำนี่60 คูณ 60หรือ80 คูณ 80ก็ได้นะครับเพราะว่าแพงโกลาเนี่ยดำแล้วมันสิแตกแล้วมันสิกระจายออกมานะครับ เป็นวิธีที่ได้ผล ติดทุกต้น ได้ผลแน่นอน ประหยัดท่อนพันธุ์นะคือการปลูกแพงโกลาแบบปักดำ เพียงแต่ว่าใส่แรงงานหลายขึ้นนิดหน่อยในการไปถอนกล้าแล้วก็ในการดำส่วนพืชตระกูลอื่นๆนะครับหญ้าทั้งหมดที่ผมกล่าวมาบ่ว่าจะเป็นเนเปีย ลูซี่กินนี่แพงโกลานะครับสิมีโปรตีนอยู่ที่8 ถึง 12นะครับขันอ่อนอายุหน่อยก็ถึง14ก็จะมีพืชตระกูลถั่วที่มีโปรตีนสูงครับบ่ว่าจะเป็นถั่วฮามาตาหรือถั่วทาพะสไตโลแต่ว่าพืช2ตัวเนี่ย ให้โปรตีนสูงแต่ว่าการปลูกเป็นแปลงเพื่อที่มา เลี้ยงสัตว์โดยตรงเนี่ยเกษตรกรบ่นิยมเพราะว่าผลผลิตบ่หลายหลังจากตัดแล้วการงอกใหม่ซ่าพืชตระกูลถั่วนี่เหมาะสำหรับไปปรับปรุงแปลงลูซี่หรือแปลงแพงโกลาที่ดอนโดยการหว่านผสมเอาไปหว่านหลังจากที่เราปลูกลูซี่ไปแล้วปลูกแพงโกลาไปแล้วนะครับมันอาจจะมีจุดที่มันบ่งอกเต็มพื้นที่มากมายเนี่ยนะครับใส่พืชตระกูลถั่วนี่ไปหว่านมันจึงเป็นพืชเขาเรียกว่าหญ้าผสมถั่วที่ให้แปลงหญ้านั้นมีค่าทางอาหารหลายขึ้นนอกจากนั้นก็มีพืชอาหารสัตว์อื่นๆอีกนะครับว่าจะเป็นกระถินคือผักเกษตรนะสามารถนำมาเป็นอาหารสัตว์ได้ครับผมสำหรับ ท่านที่สนใจเรื่องการปลูกพืชอาหารสัตว์สามารถ ติดต่อ นะครับขอข้อมูลขอ พันธุ์พืชอาหารสัตว์ได้ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์นะครับซึ่งมีอยู่ทั้งหมดทั่วประเทศนี่31ศูนย์ยโสกศรีสะเกษมีอำนาจมีร้อยเอ็ดสำหรับพี่น้องเกษตรกรสนใจก็เข้าไปที่ศูนย์นะครับบริการฟรีนะครับยกเว้นเมล็ดพันธุ์นะครับมีการจำหน่ายส่งรายได้แผ่นดินประมาณนี้ครับผม จุดเริ่มต้นนะครับจริงๆแล้วเกษตรกรเนี่ยทำการเกษตรเนี่ยมีปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ปัญหาที่มีปัญหามากที่สุดคือการเฮ็ดทำนานี่ เมื่อผลผลิตมันหลายเนี่ยราคาเขามันลดลงนะครับ พื้นที่หน้าหญ้าตรงนี้นี่ เป็นการลดพื้นที่ ปลูกข้าวมาปลูกหญ้า ซึ่งเป็นเรื่องที่ เมื่อสมัยเกือบ20 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับถือว่า20 ปีอ่ะแต่20 ปี การส่งเสริมให้ปลูกหญ้านี่เป็นเรื่องที่ว่าเป็นเรื่องที่แปลกมาพูดถึงหนึ่งหน้าหญ้านี่เป็นสิ่งที่แปลกใหม่ไม่มีผู้ได้ยินเลยทั้งกรมปศุสัตว์ก็ได้แก้ปัญหาของรัฐบาลโดยการว่าเฮ็ดจังได๋สิลดพื้นที่ปลูกข้าวให้มาปลูกหญ้า นะครับก็มาตั้งกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์เครื่องค่ำนะครับ จดทะเบียนเมื่อปี 44 45นี่นะครับ จนกลุ่มผู้เลี้ยงสัตว์ซึ่งจะมีสมาชิกอยู่4กลุ่มย่อยกลุ่มละ50คนรวมแล้ว2สมาชิก200รายนะครับแต่ว่า เขามาส่งเสริมให้ปลูกหญ้านี่มีสมาชิกอยู่ประมาณ50ราย ครับมีตอนนี้มีพื้นที่อยู่ที่ประมาณเกือบ100กว่าไร่กับ200ไร่อันนี้คือจุดเริ่มต้นว่าเป็นยังต้องมาปลูกหญ้า นะฮะเพราะว่าปัญหา ราคาข้าวตกต่ำแรกๆชาวบ้านก็ยังบ่เชื่อมั่นในว่าสิสามารถเป็นอาชีพได้ ครับกลุ่มนาหญ้าบ้านกว้างนี่ใช้ระบบน้ำสองอย่างนะก็คือน้ำบาดาลกับน้ำระบบชลประทานซึ่งสูบด้วยพลังงานไฟฟ้าจากวังมัจฉามานะครับมีท่อใส่คลองใส่ไกลมานะครับสำหรับพื้นที่ที่คลองไปถึงก็ใช้ระบบน้ำแบบปล่อยลงแปลงอาจจะอาทิตย์ละครั้งในหน้าแล้งนะครับถ้าหน้าฝนเขาก็อาศัยน้ำฝนเป็นหลักส่วนพื้นที่ที่ห่างออกไปจากคลองชลประทานหลายท่านก็เจาะบาดาลเพราะมันมีบาดาลแล้วก็มีซับเมิร์หรือมีปั๊มในการเฮ็ดสปริงเกอร์ การเพาะเมล็ดพันธุ์ที่นี่นะครับบางทีเขาปลูกหญ้ากินนี่มอมบาซา เมล็ดพันธุ์ก็ ใส่เมล็ดพันธุ์2 กิโลต่อไร่ในการปลูกไถดินปรับดินให้ละเอียดนะครับย่อยดินให้ละเอียดหลังจากนั้นก็เอาเมล็ดมาเพาะ หว่านแล้วก็ใส่คาดกบรดน้ำเช้าเย็นพออายุ30 มื้อ35 มื้อจึงย้ายไปปักดำระยะห่างในการปลูกนะครับ กินนี่สีม่วงหรือกินนี่มอมบาซาระหว่างแถวนี่60 เซนระหว่างต้นนี่ครับ30 ถึง 50 เซน ขายตอนนี้นะครับการขายหญ้าบ้านกว้างนี่ขายอยู่2จุดก็คือเฮาตัดสดขายนะครับจำหน่ายอยู่ตรงบริเวณหน้าห้างแมคโครอีกจุดหนึ่งก็คือเกษตรกรนี่เขามาซื้อถึงที่แปลงแต่ว่านอกเหนือก็นั่นในฤดูที่มันมี งานมีเทศกาลต่างๆนี่ครับเขามีบริการส่งหมายถึงว่าคือ Delivery เลยหมายถึงว่า เจ้าของสัตว์นี่มีภารกิจไปธุระอย่างนี้ เขาสามารถเอาอาหารไปเลี้ยงงัวให้ได้เลยแล้วมีอีกจุดหนึ่งที่เขาส่งไปถึง สวนสัตว์อุบลครับมารับเป็นทีละ หลายตันนะครับอันนี้คือการขายหญ้าบ้านกว้างครับ ตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่เป็นโอกาสที่ดีมากหมายถึงว่าเป็นช่วง ราคาหญ้าสูง นะครับเพราะว่าหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ยนะครับ เข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ยหญ้าชนิดอื่นๆหญ้าธรรมชาตินี่ส่วนมากมันจะพักตัว นะครับแล้วก็บ่มีความชื้นการเจริญเติบโตก็บ่มีนะครับหญ้าธรรมชาติน้อยลง หญ้าสดของชาวบ้านที่เคยได้กินตามท้องไร่ท้องนานี่ก็หายไป เกษตรกรเลยมาซื้อหญ้าจากกลุ่มบ้านกว้างนี่หลายขึ้นซึ่งเฮ็ดให้ราคาเมื่อก่อนนี่การจำหน่ายเขาจะจำหน่ายแบบว่ามัดละ10 บาทแต่เขา ขายแบบว่า100 บาทจะให้15 มัดคือการแถมเข้าสู่ฤดูฝนช่วงหญ้าธรรมชาติหลายๆนี่อาจจะได้สูงถึง20 มัด22 มัดใน100 บาทแต่ณเวลานี้ช่วงแรกเนี่ยนะครับ100 บาทจะได้อยู่ประมาณ12 มัดแถมมันน้อยลงอัตราการเทียบระหว่างกิโลต่อบาทเนี่ยเดี๋ยวนี้หญ้ากิโลหนึ่งนี่อาจจะกิโล5 บาทเพราะว่ามันหนึ่งประมาณ2 กิโล10 บาทละนะครับแต่ขนาดฝนก็จะถูกลงเหลือกิโลละบาทบาท50 ตังค์อันนี้คือราคาจำหน่ายครับ ปัญหาของกลุ่มบ้านกว้างนี่ก็จะมีปัญหาตอนฤดูฝนที่หญ้าธรรมชาติหลายหญ้าขายยากปัญหาคือหญ้าขายยากแต่เรื่องปัญหาเรื่องอย่างอื่นๆบ่ว่าจะเป็นเรื่องโรคแมลงนี่บ่มีเพราะว่าหญ้านี่เป็นพืชที่ว่าบ่ค่อยมีโรคแมลงปัญหาอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องกับเศรษฐกิจสังคมที่เปลี่ยนไปกฎระเบียบของทางราชการที่เปลี่ยนไปตรงไหนที่ว่าเมื่อก่อนนี่งานบุญงานประเพณีมันหลายเนาะบุญบั้งไฟมีตลอดปีเมื่อมีบุญมีงานเนี่ยคนที่เลี้ยงสัตว์ก็บ่มีเวลาในการเลี้ยง งัวบ่มีเวลาในการเกี่ยวหญ้าของก็มาซื้อหญ้านี่บุญบั้งไฟมีแค่เดือนเดียวเขาก็ขายหญ้าดีอยู่แค่เดือนเดียวนั่นแหละหลังจากนั้นมันก็มีปัญหาในการขาย แต่ทั้งกลุ่มก็สามารถแก้ปัญหาได้ในกรณีที่ว่าหน้าฝน หญ้ามันหลายกลุ่มนี้ก็แก้ปัญหาโดยการซื้องัวมาเลี้ยงนะครับบ่ต้องขายคือเอางัวมาเลี้ยงแต่เดี๋ยวนี้หญ้าขายดีบ่อยากเอาหญ้าให้งัวกินเพราะว่าขายวันหนึ่งนี่เขาได้ประมาณ 2,000 บาทแต่หญ้าที่เอาไปให้งัวกินมื้อนึงอ่ะตอนเนี้ยนะครับมันโตมันบ่ได้โตพอสิขายได้เนื้อได้เงินพอ 2,000 เพราะว่าราคาหญ้ามันแพงมาก นั่นคือมันจะเป็นโอกาสวิกฤตโอกาสสลับกันไปครับ สำหรับเทคโนโลยีของกลุ่มบ้านกว้างในการปลูกหญ้านะครับการปลูกหญ้าขายโดยการตัดสดนี่บ่ได้ใส่เทคโนโลยี นะครับเพียงแต่ว่าเฮา ใส่ปุ๋ย คอกนะครับปุ๋ยคอกเป็นหลักในการปรับปรุงพื้นที่นะครับแล้วก็ อาจจะเพิ่มเรื่องระบบน้ำคือ ระบบสปริงเกอร์หลายขึ้น อย่างอื่นๆก็มีการ โพสต์ขายในเฟซในอย่างก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ สำหรับอาชีพปลูกหญ้าขายหลายท่านอาจจะมองว่ามันบ่เป็นจะเป็นไปได้บอกได้เลยว่ากลุ่มบ้านกว้างนี่เป็นกลุ่มที่ปลูกหญ้าขายมาตั้งแต่ปี 2545 อีก2 ปีเนาะ อาจจะครบ 20 ปีนะครั้ง65นี่ครบ 20 ปี แล้วก็มีความเข้มแข็งมากอันนี้เขาอยู่ได้โดยตัวของเขาเองเนื่องจากว่ามันมีรายได้สำหรับผู้ที่ มีพื้นที่เหมาะสมในการปลูกหญ้าแนะนำให้ปลูกหญ้าขายได้นะครับทุกมื้อนี้หญ้าที่เหมาะในการปลูกขายก็มีพืชตระกูลกินนี่นะครับกินนี่สีม่วงกับกินนี่มอมซ่าและก็หญ้าเนเปียแคะถ้าอยากได้ความรู้เพิ่มเติมในการปลูกหญ้าขายหรือว่าอยากเฮ็ดอาชีพปลูกหญ้าเนี่ยเข้าไปคุยเข้าไปปรึกษาเรื่องที่ศูนย์วิจัยอาหารสัตว์ได้ทุกวันเวลาราชการครับ ขออนุญาตที่สิแนะนำเกษตรกรผู้สนใจเลี้ยงสัตว์แล้วก็สนใจจะปลูกหญ้านำว่ามันมี คนที่โพสต์ขายพันธุ์หญ้าขายเมล็ดพันธุ์ขายท่อนพันธุ์ซึ่งทางศูนย์เฮานี่ก็พยายามที่จะแนะนำว่าหญ้าพันธุ์นั้นมันบ่ได้เป็นหญ้าพันธุ์ดีนะครับยกตัวอย่างหญ้าที่มีลักษณะคล้ายกับใบเตยก็คือหญ้าหวานอิสราเอลก็มีการโฆษณาประชาสัมพันธ์กันว่าโปรตีนสูงนะครับสัตว์กินแล้วอ้วนสัตว์กินแล้วสิเป็นสัตว์ดีน้ำนมไหลอันนี้เป็นข้อเท็จนะครับบ่เป็นข้อจริงเป็นการกล่าวอ้างที่เกินจริงเพราะว่าพืชตระกูลหญ้านี่มีโปรตีนบ่แตกต่างกันบ่เกิน 14% ขึ้นอยู่กับอายุ 2 รอบในการตัดหญ้าหวานอิสราเอลนี่รอบในการตัดศีรษะมากเพราะว่ามันเจริญเติบโตช้าหลายๆคนก็ถูกหลอกในการซื้อมาปลูกนะครับก็แนะนำว่าถ้าปลูกน้อยๆพอจัดการได้ดีๆก็สำหรับเอามาสับเป็นอาหารไก่นี่ได้นะครับแต่ว่าคันเลี้ยงงัวเป็น 10-20 ตัวนี่ปลูกหญ้าหวาน บ่ได้ครับบ่ประสบความสำเร็จครับ สำหรับเกษตรกรผู้ปลูกหญ้าเนเปียนะครับหรือปลูกมันสำปะหลังมันสำปะหลังเป็นอาหารสัตว์ได้อย่างดีนะครับพี่น้องสามารถเอามาหมักเป็นอาหารสัตว์นะครับ หญ้าเนเปียนี่ในการหมักก็คือตัดมาแล้วก็มีเข่าเครื่องหั่นนะพี่น้องมีเครื่องหั่นได้แล้วนะครับเครื่องละ 3-4 พัน 5,000 แล้วแต่ขนาดครับหั่นขนาด ชิ้นส่วนให้มันเล็กอยู่ประมาณบ่เกิน2 เส้น 1-2 เส้นนะครับการหมักก็คือการนำวัตถุดิบอาหารสัตว์น้ำหญ้าเนี่ยที่หั่นแล้วเนี่ยไปบรรจุในภาชนะที่สามารถบ่ให้อากาศเข้าได้นะคือกระบวนการหมักนะครับอาจจะเป็นถุงพลาสติกอาจจะเป็นถังพลาสติกนะครับหรืออาจเป็นบ่อซีเมนต์นะครับที่มีสามารถที่ปิดได้อันนี้คือกระบวนการหมัก การหมักนี่ก็หญ้าเนเปียเนี่ยใช้เวลาหมักประมาณ14 มื้อ นะครับก็สามารถนำมากินได้หมักเพื่อหยังหมักเพื่อถนอมอาหาร ถามว่าหมักแล้วโปรตีนสูงขึ้นบ่บ่ได้สูงขึ้น แต่ว่าเมื่อมันหลายเฮาใส่บ่ทัน หมักไว้ให้ไปกินตอนฤดูแล้ง ยามมันขาดแคลน นะครับ อันนี้คือหญ้าเนเปีย ส่วนมันสำปะหลังนะครับครับพี่น้องขุดหัวไปขายแล้วเนี่ยนะครับ ก่อนจะขุดหัวเนี่ยตัดต้นนะครับต้นเขียวเนี่ยนะครับมาบดพร้อมใบเลยนะครับแล้วก็เอาเข้าบรรจุในถังดูดอากาศออกนะครับปิดไว้ 21 มื้อนะครับคุณค่าทางอาหารสูงกว่าหญ้านะครับมีประมาณ 18% โปรตีน แต่ว่าคัน เด็ดเอาเฉพาะยอดเขียวยอดอ่อนมาหมักหรือมาตากแห้งอันนี้เปอร์เซ็นต์โปรตีน 22-25% โปรตีนนะครับสูงกว่าอีกนะครับฉะนั้นพี่น้องสามารถนำวัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นนี้เอามาเป็นอาหารสัตว์ได้หมดขอแต่ให้ฮู้วิธี นะครับมันสำปะหลังอย่าเอาใบสดให้กินอย่าเอาหัวสดให้กินนะครับถ้าเอาหัวสดใบสดให้กินนี่มันมีสารพิษตายได้วิธีการแก้สารพิษก็คือตากแห้งกับหมักเท่านั้นเองคันตากแห้งกับ2แดด3แดดก็พอนะครับในหัวแห้ง ใบมันแห้งถ้าเป็นเฮ็ดหมักก็ต้อง21มื้อแค่นี้ครับผมในกระบวนการหมัก